สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Reading สิบ ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่ แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เนี่ยกำลังเข้ามาเปลี่ยนเอ่อความสามารถในการปรับตัวขององค์กรไปมากน้อยแค่ไหน เรามีข้อมูลจากบทความของคุณฮารี อัลบรีแล้วก็เอ่อรายงานแนวโน้มอนาคตจาก Dubai Future Foundation หรือ ดี เอฟ เอฟ มาลองดูกัน
ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยก็คือเรื่องความคล่องตัวทางปัญญา หรือ intelligence agility ที่ เอ ไอ กำลังเข้ามาช่วยเสริม มันก็จะเชื่อมโยงกับภาพรวมของโลกที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทั้งข้อมูลทั้งเทคโนโลยีเลยนะคะ
น่าสนใจครับ เริ่มจากมุมมองของอัลบรีก่อนเลย ที่เขาบอกว่าหัวใจสำคัญยุคนี้คือการเคลื่อนย้ายความรู้หรือ moving intelligence ในองค์กร เขาบอกว่าอาจจะสำคัญกว่าลูกค้าด้วยซ้ำไปนะอันนี่ก็น่าคิด
ใช่ค่ะ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัด อย่างกรณีโบยิงที่เอ่อมีปัญหาเรื่องนี้ เหมือนกับว่าความรู้มันไม่ได้ถูกส่งต่อ หรือว่ามันหายไปพร้อมกับคนที่ลาออก
ใช่ใช่ครับ ข้อมูลบอกว่าอายุงานเฉลี่ยวิศวกรลดจาก สิบหก ปีกว่าเหลือ สิบสอง ปีกว่าเอง
อืม ตรงเนี้ยมันสะท้อนว่าความรู้ที่มีอยู่ แต่ถ้าเอามาใช้ประโยชน์ไม่ทันหรือมันไหลออกไปเนี่ย มันส่งผลเสียได้จริง ๆ ค่ะ
แล้ว เอ ไอ เข้ามาช่วยเรื่องความคล่องตัวทางปัญญานี้ได้ยังไงบ้างครับ
เอ ไอ เข้ามาเป็นตัวเร่งได้ดีเลยค่ะ อย่างแรกคือเรื่องการสังเคราะห์ข้อมูลแบบ real time แล้วก็การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ คือมันช่วยลดอคติของคนในการตัดสินใจได้เยอะนะคะ บางทีแม่นยำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาคอขวดในกระบวนการทำงาน อย่างเช่นการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยลดปัญหาไปได้ถึง สามสิบ-สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อทำให้งานมันเดินเร็วขึ้น
ถูกต้องค่ะ ตัดสินใจได้ดีขึ้นทำงานเร็วขึ้น
แล้วประเด็นที่สองล่ะครับ ที่ว่า เอ ไอ ทำให้ความคล่องตัวมันเกิดขึ้นจริงผ่านระบบอัตโนมัติ เห็นมีตัวเลขว่าปี สองพันยี่สิบห้า เอ ไอ จะจัดการงาน routine ได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ตัวเลขนั้นน่าสนใจมาก มันเหมือนการปลดล็อกเวลาให้พนักงาน
ให้คนไปทำงานที่เอ่อสร้างสรรค์มากขึ้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ ไปโฟกัสกับนวัตกรรม หรือแก้ปัญหาที่ซับซ้อนกว่าเดิมได้ แล้ว เอ ไอ ยังช่วยเรื่องการจัดสรรทรัพยากรแบบ dynamic ด้วย อย่างโลจิสติกนี่ลดต้นทุนได้ตั้ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือเพิ่มผลิตภาพของทีมได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมอืมเห็นภาพชัดขึ้นครับ มันคือการทำให้องค์กรตอบสนองได้ไวขึ้นจริง
ใช่ค่ะ นั่นแหละคือความคล่องตัวทางปัญญาที่สูงขึ้น
ๆ พอพูดถึงข้อมูลเยอะๆ เปลี่ยนแปลงเร็วๆ แบบนี้ มันต้องเชื่อมกับรายงาน Mega Trend ของ ดี เอฟ เอฟ ไอ แน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก โดยเฉพาะเมกะเทรนด์ที่ สอง เรื่องข้อมูลที่ไร้ขีดจำกัดและหลายมิติ คือเรากำลังเปลี่ยนจากการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเดิมๆ มาสู่ยุคที่ เอ ไอ เป็นศูนย์กลาง
แต่พอ เอ ไอ เก่งขึ้น คนก็อยากรู้ว่ามันคิดยังไงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ความโปร่งใสเลยสำคัญมาก นี่เป็นเหตุผลที่ Explainable เอ ไอ หรือ เอ็กซ์ เอ ไอ ที่อธิบายตัวเองได้กำลังเป็นที่ต้องการสูง ตอนนี้ทั่วโลกก็ตื่นตัวกันมาก มีนโยบายเรื่อง เอ ไอ เป็นพันๆโครงการแล้ว จากเกือบ เจ็ดสิบ ประเทศเลยนะ
เมกะเทรนด์ที่ แปด เรื่องการอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติด้วยสิ พวกแพลตฟอร์ม เอ ไอ แบบ low code no code ที่เราเห็นกันเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ แพลตฟอร์มพวกนี้มันจะแบบว่าเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ก็สร้างเครื่องมือดิจิทัลได้ง่ายขึ้น อาจจะขยายฐานนักพัฒนาได้เป็น สิบ เท่าเลย
อ๋อ ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงเทคโนโลยีได้มากขึ้น
ค่ะ แล้วที่น่าจับตามาก ๆ คือตลาด generative เอ ไอ ที่คาดว่าจะโตแบบ โอ้โห ก้าวกระโดด จาก สี่หมื่น ล้านดอลลาร์อาจจะไปถึง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ใน สิบ ปีข้างหน้า
หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน ตัวเลขมหาศาลเลยนะเนี่ย
ค่ะ มันคือพลังขับเคลื่อนที่ใหญ่มากจริง
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ แต่เอ่อก็น่าจะมีด้านที่ต้องระวังด้วยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย
ๆ แน่นอนค่ะ อันนี้ก็ตรงกับ Megatrend ที่ สาม ช่องโหว่ทางเทคโนโลยี ความเสี่ยงไซเบอร์นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ค่าเฉลี่ยความเสียหายจากข้อมูลรั่วไหลครั้งหนึ่งนี่ก็ สี่ ล้านกว่าดอลลาร์แล้ว
หนักอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วพวก ransomware ก็เพิ่มขึ้นตลอด ดังนั้นการใช้ เอ ไอ หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยต้องหาจุดสมดุลกับการกำกับดูแลโดยคน การมี human in the loop หรือให้คนคอยตรวจสอบ คอยตัดสินใจขั้นสุดท้าย ยังไงก็ยังจำเป็นอยู่ค่ะ
แสดงว่าการปรับตัวในยุค เอ ไอ เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว แต่ต้องรวมถึงวัฒนธรรมองค์กรด้วย ที่ต้องเปิดรับข้อมูล การทำงานร่วมกัน แล้วก็เอ่อการพัฒนาทักษะใหม่
ถูกต้องเลยค่ะ มันต้องไปด้วยกันทั้งเทคโนโลยีและคน อันนี้ก็อาจจะโยงไปเมกะเทรนด์ที่ เก้า เรื่องมนุษยชาติแห่งอนาคตได้เหมือนกัน
ๆ ก็คือต้องพัฒนาคนให้ทันโลก ให้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้
ใช่ค่ะ ต้องสร้างวัฒนธรรมที่พร้อมเรียนรู้ ปรับตัวพัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่นการคิดวิเคราะห์ข้อมูล การทำงานกับ เอ ไอ เรื่องพวกนี้สำคัญไม่แพ้เทคโนโลยีเลย สรุปง่ายๆ ก็คือ เอ ไอ กำลังเพิ่มพลังให้องค์กรอย่างมาก ทั้งการประมวลผลข้อมูล การตัดสินใจ และการปรับตัวที่เร็วขึ้น หรือที่เรียกว่าความคล่องตัวทางปัญญานี้แหละค่ะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆในโลกอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนตลอดเวลา
ครับ ข้อมูลวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ มีคำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงครับ คือในเมื่อ เอ ไอ มันช่วยเรื่องการเคลื่อนย้ายความรู้ให้เร็วและกว้างขวางขึ้นขนาดนี้ คุณค่าที่แท้จริงของธุรกิจในทศวรรษหน้ามันจะเปลี่ยนไปไหม จะเป็นไปได้ไหมครับว่าไอเดียหรือองค์ความรู้ มันจะมีค่ามากกว่าลูกค้าอย่างที่แอลบูรีเขาตั้งข้อสังเกตไว้ อันนี้น่าคิดตามจริง ๆ ครับ ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า